กำหนดราคาโดยใช้ราคาเปรียบเทียบ ผมเชื่อว่าทุกคนที่เคยมีส่วนในการกำหนดราคาต้องอดสนใจไม่ได้ว่าบริษัทอื่นที่มีสินค้าหรือบริการคล้ายๆกันเนี่ยกำหนดราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วมาคิดไปว่าควรกำหนดราคาให้พอๆกับเจ้าอื่น หรือเขาครองตลาดมาก่อน เพราะงั้นเราก็ควรจะขายถูกกว่าหน่อยจะได้มีลูกค้า แต่ความคิดเนี้ยถูกต้องแล้วหรือ แล้วเราควรนำราคาเปรียบเทียบมาใช้ยังไง ในหัวข้อนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ แต่ก่อนอื่นผมอยากให้คุณจำไว้เลยว่า เมื่อเทียบกับต้นทุนรวมแล้ว ราคาเปรียบเทียบเป็นสิ่งที่เราควรให้น้ำหนักมากกว่า หรือถ้าจะเรียงลำดับให้เห็นชัดเจนก็จะเป็นคุณค่าของสินค้าและบริการ น้ำหนักก็จะมากกว่าราคาเปรียบเทียบ แล้วก็ ราคาเปรียบเทียบเนี้ยก็จะมากกว่าต้นทุนรวม จะเห็นได้ว่าราคาเปรียบเทียบอยู่ตรงกลางพอดี หรือก็คือสำคัญกว่าต้นทุนรวม แต่ยังสำคัญน้อยกว่าคุณค่าของสินค้าและบริการนะ แต่ทำไมต้นทุนรวมถึงมีน้ำหนักน้อยที่สุดในการกำหนดราคาล่ะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เราก็เห็นแล้วว่าถ้าคำนวณต้นทุนรวมผิดแล้วขายต่ำกว่าราคาขั้นต่ำ บริษัทอาจถึงขั้นล้มละลายได้ คำตอบคือเพราะในสายตาลูกค้าแล้ว ราคาเปรียบเทียบคือราคามาตรฐาน โดยไม่ได้คำนึงถึงต้นทุนรวม ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าของชิ้นหนึ่งมีต้นทุนรวม100เยน แต่บริษัทส่วนใหญ่ขายในราคา500เยน ลูกค้าย่อมจะคิดว่า500เยนคือราคามาตรฐาน ไม่ใช่100เยน ซึ่งเป็นต้นทุนรวมที่ลูกค้าไม่รู้ว่ามาจากไหนบ้าง นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาเจอราคาเปรียบเทียบสูงๆ เราจึงควรดีใจ เพราะเท่ากับว่าสามารถขายแพงได้แบบไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่ในกรณีที่ราคาเปรียบเทียบต่ำ ถ้าเราอยากขายแพงกว่าเจ้าอื่นๆ ก็อาจต้องรีแบรนด์แล้วทำการตลาดใหม่ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าราคาเปรียบเทียบมีความสำคัญแค่ไหน ห้ามดูราคาเปรียบเทียบแล้วลดราคา ก็คือราคาเปรียบเทียบเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ช่วยให้เราตัดสินใจว่าจะกำหนดราคาให้อยู่ที่เท่าไหร่ได้ง่ายขึ้นและแม่นยำขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ผู้บริหารหลายคนพอเห็นราคาของคู่แข่งแล้วกลับตัดสินใจใช้กลยุทธ์ด้านราคาที่แย่ที่สุด นั่นก็คือกำหนดราคาให้ถูกกว่าบริษัทอื่น ผู้บริหารที่ทำแบบนี้คือคนที่เชื่ออย่างผิดๆว่าถ้าไม่ถูกก็ขายไม่ออก หรือการลดราคาเป็นการทำเพื่อผู้บริโภค แต่ถ้าการกำหนดราคาเอาไว้ต่ำๆไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแผนการตลาดที่วางไว้อย่างแยบยล การขายถูกก็ถือเป็นกลยุทธ์ที่แย่ที่สุด เราต้องมองว่าราคาเปรียบเทียบเป็นเกณฑ์สำหรับประเมินว่าควรวางสินค้าหรือบริการไว้ตรงตำแหน่งไหนของตลาด และเป็นข้อมูลที่จะช่วยให้ใช้กลยุทธ์ขายแพงได้อย่างมีประสิทธิภาพขึ้น ยังจำเรื่องผู้บริโภค 4 ประเภทได้ใช่ไหมครับ โลกนี้เนี่ยมีคนที่ซื้อเพราะถูก แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนที่ซื้อเพราะแพงด้วยเช่นกัน ดังนั้นอย่ามองราคาเปรียบเทียบแล้วก็รีบกดราคาของตัวเองให้ต่ำเพราะกลัวจะขายไม่ออก ขอแค่สามารถนำเสนอคุณค่าที่ลูกค้ามองว่าคู่ควรได้ ไม่ว่าจะแพงแค่ไหนก็ขายได้ครับ กลยุทธ์ของร้านดังที่เอาชนะร้านเก่าแก่ได้ด้วยราคาที่แพงกว่า เพื่อให้เข้าใจเรื่องราคาเปรียบเทียบยิ่งขึ้น ผมจะยกตัวอย่างร้านดังที่ใช้ข้อมูลราคาเปรียบเทียบมาวางกลยุทธ์จนประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม ร้านที่ว่านี้อยู่ในย่านกินซ่า ทำธุรกิจขายเครื่องเขินและงานฝีมือชั้นสูงของญี่ปุ่นในราคาที่แพงแบบไม่น่าเชื่อ แล้วราคานี้เองก็ยกระดับแบรนด์ของร้านให้กลายเป็นแบรนด์ชั้นสูงได้ในพริบตา สิ่งที่ทำให้กำหนดราคาได้แพงขนาดนั้นก็เพราะสินค้าในร้านล้วนถูกสั่งทำเป็นการเฉพาะ ทุกรายละเอียดมีความประณีตบรรจง และก็ด้วยเหตุผลนี้เองทำให้ของที่ปกติขายกันที่ราคา 1,000 ถึง 3,000 เยน หรืออย่างมากก็ 10,000 ถึง 30,000 เยน แต่ร้านนี้สามารถขายได้ในราคากว่า 2 ล้านเยน หากพิจารณาด้วยสามัญสำนึกแบบปกติ การที่ข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันจะมีราคากว่า 2 ล้านเยนนั้น ไม่น่าจะเป็นไปได้เลย แต่สิ่งนี้แหละที่ทำให้สื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ นิตยสาร หรือหนังสือเอาเรื่องของร้านไปพูดถึง จนเป็นที่สนใจของผู้คน เพราะการที่ร้านตัดสินใจทำให้ตัวเองเป็นร้านที่แพงที่สุด แพงยิ่งกว่าร้านเก่าแก่ที่มีประวัติยาวนานหลายเท่านั้น ทำให้ลูกค้ารู้สึกถึงคุณค่าที่เหนือกว่าได้อย่างชัดเจน ร้านนี้เพิ่งจะเปิดมาได้ 10 ปี แต่ด้วยราคาที่แพงล้ำหน้าร้านอื่นไปไกล แบรนด์ของร้านจึงอยู่ในตำแหน่งที่เหนือกว่าร้านเก่าแก่ที่ก่อตั้งมากว่า100 ปีได้ วิธีนี้จะได้ผลดีในกรณีที่กำหนดราคาสูงกว่าราคาเปรียบเทียบมากๆ หากคุณพิจารณาแล้วว่า บริษัทตัวเองทำแบบนี้ได้ก็ลองดูเลยครับ ถ้าจะว่ากันแบบสุดโต่ง การกำหนดราคาสินค้าชิ้นหนึ่งให้แพงสุดๆ แบบที่ทุกคนต้องตะลึง ก็ถือเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจ เพราะต่อให้ไม่มีคนซื้อสินค้านั้นเลย ชื่อเสียงจากการขายแพงก็จะทำให้คุณกลายเป็นที่จับตามอง และช่วยให้สินค้าอื่นๆขายได้มากขึ้นไปโดยปริยาย อีกตัวอย่างที่ผมอยากพูดถึงคือสถาบันให้บริการด้านการศึกษาแห่งหนึ่ง ที่ผมเพิ่งไปให้คำปรึกษา สถาบันนี้มีวิธีสอนที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและให้ผลน่าประทับใจมาก จึงเน้นเจาะกลุ่มลูกค้าที่เป็นระดับผู้บริหารและมีค่าธรรมเนียมที่แพงกว่าสถาบันทั่วไป 8-10 เท่า ราคาที่แพงกว่าทำให้สถาบันนี้ถูกมองว่ามีความสามารถพิเศษจนกลายเป็นที่รู้จักและประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว จุดเด่นอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือมีอาจารย์เก่งๆอยู่เยอะมาก โดยอาจารย์เหล่านี้ต่างก็เป็นฝ่ายสมัครเข้ามาเองจากประกาศที่เห็นในเว็บไซต์ พอผมถามว่าทำไมถึงเลือกที่นี่ คำตอบของบรรดาอาจารย์ก็คือ เพราะอยากลองสอนในที่ที่แพงที่สุดดูนะสิ จะเห็นได้ว่าแม้แต่ในหมู่คนทำงานระดับแนวหน้า การใช้กลยุทธ์ขายแพงก็ใช้ได้ผลในการยกระดับแบรนด์ให้เป็นที่น่าเชื่อถือด้วยเช่นกัน ราคาเปรียบเทียบสามารถนำไปใช้ได้หลายวิธี ผมพูดถึงร้านที่ขายแพงกว่าราคาเปรียบเทียบ 10 เท่า จนสร้างแบรนด์ขึ้นมาได้ในพริบตาไปแล้ว แต่ราคาเปรียบเทียบยังสามารถนำไปใช้ได้อีกหลายวิธี ที่ผมมักแนะนำบ่อยๆก็คือ ให้ศึกษาลายสินค้าที่แพงที่สุดของบริษัทอื่น จากนั้นผลิตของที่มีระดับสูงกว่านั้นนิดหน่อย เพื่อดึงดูดลูกค้าที่ต้องการอะไรที่แตกต่างจากคนอื่น นี่คือวิธีปรับปรุงสินค้า โดยนำราคาเปรียบเทียบมาเป็นฐาน แม้จะไม่ใช่วิธีที่ดูน่าตื่นตาตื่นใจอย่างการกำหนดราคาแพงกว่าคู่แข่ง 10 เท่า แต่ก็มีประโยชน์มากในการสร้างความแตกต่างให้ตัวเอง โดยเฉพาะถ้าอยู่ในแวดวงที่เต็มไปด้วยบริษัทที่ขายของคล้ายๆกัน เพราะนอกจากจะดึงลูกค้ากลุ่มที่อยากได้สิ่งที่แตกต่างเข้ามาได้แล้ว บริษัทยังได้กำไรเพิ่มขึ้นจากเดิมอย่างเห็นได้ชัดด้วย ในประเทศญี่ปุ่น สินค้าที่อยู่ในระดับ High End จะมีผู้ซื้ออยู่ประมาณ 20-30% ของสินค้าทั่วไป ซึ่งแสดงให้เห็นว่านอกจากกลุ่มที่ซื้อเพราะถูกแล้ว กลุ่มที่ยอมซื้อแพงเพราะต้องการความเชื่อมั่น และซื้อความเป็นตัวเองก็มีอยู่ไม่น้อย และเราควรหันมาตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคเหล่านี้ให้มากขึ้นครับ ในบทนี้ผมอธิบายเกี่ยวกับต้นทุนรวมและราคาเปรียบเทียบ ซึ่งเป็นปัจจัยในการกำหนดราคาอย่างละเอียดไปแล้ว ในบทถัดไปจึงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณค่าของสินค้าและบริการ ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการกำหนดราคา ลองอ่านแล้วค่อยๆทำความเข้าใจไปนะครับ